ไทย Inside Thailand พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานี่สุดยอดเลย
ค่ะ
พอวางสายเสร็จสรรพเรียบร้อยทอสอกลิ้งเข้ามาที่สถานีทันที
อืม ขอข้อมูล
สุดยอด
อืม
อยากจะกราบเรียน
อืม
ทสของพลเอกไพบูลย์เนี่ยนะย้อนกลับไปขอที่ ดี เอส ไอ ที่ปปงสิ
อืม
อ่าต่อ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 ต้องเรื่องนี้แหละอืม
อืม พูดกันไว้ตั้งแต่รอบที่แล้ว
ที่เราตั้งประเด็นไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงนาทีนี้เข้าใจว่าน่าจะมีอยู่สามเรื่องด้วยกัน
อืม
เข้าใจว่าน่าจะมีอยู่สามเรื่องด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
ที่อาจารย์ใหญ่ตู่เนี่ยใช้อำนาจคสช.
อืม
ตามมาตรา สี่สิบสี่ แห่งรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สองห้าห้าเจ็ด
เป็นครั้งแรกนะฮะ
เป็นครั้งแรกใช่ไหม
เป็นครั้งแรกนะ
อืม ค่ะ
ทั้งสามเรื่องนั้นประกอบด้วย
เรื่องแรกนะคะ เรื่องการเพิ่มเบี้ยยังชีพคนพิการจากเดือนละ ห้าร้อย เป็น แปดร้อย บาทต่อเดือนนะ
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นอำนาจของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นอำนาจของรองนายกสายความมั่นคงไอ้สายสายสายสังคม
สามารถ สังคมที่สามารถสั่งการดำเนินการใช่ไหม
และเป็นเป็นคณะรัฐมนตรีเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีหรือเปล่า
อืม
ผมไม่ทราบว่า พูดกันอย่างพยายามจะเข้าใจนะ เอ่อ ไอ้การเพิ่มเบี้ยยังชีพคนพิการจากเดือนละห้าร้อยเป็นแปดร้อยเนี่ย เออว่ากันที่จริงมันคงจะเป็นเอ่องานของรัฐบาล
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่
รัฐบาลก็น่าจะอยู่ในวิสัยอยู่ในอำนาจในการขับเคลื่อนได้
ใช่ นำเสนอผ่านขั้นตอนต่างๆ ให้มีผลบังคับใช้
แต่แต่แต่ผมไม่แน่ใจว่าที่ต้องใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่
อืม
ใช้อำนาจของหัวหน้าคสช.สั่งเปรี้ยงเลยเนี่ย
หัวหน้าคสช
มันเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้หรือไม่
อืม
ผมพยายามจะคิดแทนนะ
ยังไงคะ ให้มีผลรวดเร็วเหรอคะ
<laughs> การเพิ่มเบี้ยยังชีพคนพิการเนี่ยมันต้องไปแก้กฎหมายหรือเปล่า
อืม เออ มันเลยจะช้า
ถ้าแก้กฎหมายมันก็จะมีขั้นตอนของกฎหมาย
โอ้โห รออีกอ่ะ
ต้องผ่านสนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าถ้าแก้กฎหมายนะ
อะไรประมาณนั้น
ต้องเข้าสนช
ถ้าจะช่วยคนพิการจะดูแลกันมากขึ้นจริงๆก็ต้องใช้อำนาจพิเศษ
สั่งไปเลย
เปรี้ยงไปเลยหรือเปล่าผมพยายามจะคิดนะ
เออ อันนี้ถ้าคิดแบบนี้ก็มองได้ว่าอยากจะช่วยคนพิการที่ช่วงนี้ก็เป็นสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีอยู่แล้ว ให้มีผลทันทีหรือเปล่า
ผมว่านะผมชี้แจงได้ดีกว่าทีมโฆษกทำเนียบอีก เดี๋ยวผมจะพูดถึงทีมโฆษกทำเนียบมันค้างอยู่ในค้างอยู่ในหัวใจผม
อ่ะไว้ก่อนไว้ก่อนอ่า
อืม อ่ะ
เรื่องที่สอง
ใช้ใช้อำนาจพิเศษตามมาตรา สี่สิบสี่ สั่งเพิ่มเบี้ยยังชีพคนพิการจากเดือนละห้าร้อยเป็นแปดร้อยอ่ะข้อที่สอง
ข้อที่สองนะคะ ให้องค์กรปกครองท้องถิ่นนะคะ ที่ครบวาระพันกว่าตำแหน่งต้นปีหน้าเนี่ย รักษาการต่อไปโดยไม่ต้องมีการเลือกตั้ง
อืม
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 ใช้อำนาจคสช.สั่งมาโดยตรงนี้เลย
จำได้ไหมครับ ช่วงสามเดือนแรกของคสช
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีรัฐบาล
ใช่ค่ะ เป็นคสช
คสชเคยมีคำสั่งออกมาฉบับหนึ่ง
อืม
บอกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งไหนก็แล้วแต่
อืม ที่ครบวาระ
ถ้าครบวาระ
อืม
ที่ครบวาระให้พ้นไป
อืม
และแต่งตั้งแทน
ใช่ค่ะ
การเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมีการเลือกตั้งนะ
ยังไม่ให้มีการเลือกตั้งเลยค่ะ
ก็จะใช้อำนาจแต่งตั้งคนเข้าไปทำหน้าที่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแทนคนที่ครบวาระ
นั้นๆ ค่ะ
มาล่าสุดเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ หัวหน้าคสชสั่งสั่งแก้คำสั่งฉบับนั้น
ค่ะ
สั่งให้ใครครบวาระซึ่งก็พันกว่าตำแหน่งอ่ะ
พันกว่าตำแหน่งต้นปีหน้าเนี่ย
คุณอยู่ต่อไปเลยรักษาการไปเลย
ไม่ต้องมีการเลือกตั้ง
ไม่ต้องมีการเลือกตั้งและไม่ต้องมีการแต่งตั้ง
ใช่ค่ะ ก็คือ
และไม่ต้องมีการแต่งตั้ง
ให้คนเดิมทำหน้าที่ต่อไป ไม่มีการแต่งตั้งคนใหม่มาแทน เป็นคนเดิมทำหน้าที่ต่อไป
โอเค
และไม่มีการเลือกตั้งใหม่
ถ้าพูดถึงเรื่องนี้พอผมพอเห็นประเด็น
อืม
เพราะว่าครั้งแรกนั้นมันเป็นคำสั่งคสช
ค่ะ
ถ้าจะไปเปลี่ยนแปลงคำสั่งคสชก็ต้องก็ต้องให้หัวหน้าคสชใช้อำนาจตามมาตรา
ใช้คำสั่งหัวหน้าคสช
สี่สิบสี่
อ่า ในการสั่ง
ไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมคำสั่งเดิมของคสชถูกไหมฮะ
คำสั่งเก่า ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ฟังได้
โอเค มีประเด็นแน่ๆ
นี่ฟังได้ค่ะ
โอ้โหแม่แถลงดีกว่าทีมทำเนียบอีก <laughs> อ่ารองโฆษกไก่อูฮะเดี๋ยวผมจะพูดถึงรองโฆษกไก่อูนะฮะ
ค่ะ
อ่ะ
เรื่องที่สาม
ครับ
ใช้คำสั่งนะคะ ในการตั้งคณะกรรมการป้องปรามการทุจริตโดยขึ้นตรงกับคสช
ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องที่สามวาระที่สามได้สั่งแล้วหรือยัง
หรือยัง
แต่มีข่าวว่าจะสั่ง
ค่ะ
มีข่าวว่าจะใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
อืม
สั่งตั้งนะฮะทีนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาก็บอกว่าเดี๋ยวบ่ายๆวันนี้กลับจากเวียดนามปั๊บเนี่ยจะไปดักคือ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 ไปแทรกคิวขอเจอขอเคลียร์กับนายกหน่อย
อืม ใช่ ลงเครื่องเที่ยงที่บนหก
เพราะว่ามันมีการตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนเรื่องการปราบทุจริตอยู่แล้ว
อืม ที่ท่านนายกเป็นประธานอยู่แล้วด้วย
มีการตั้งศูนย์ประสานการปราบคอร์รัปชันอยู่แล้ว
แล้วมีหน่วยงานต่างๆร่วมอยู่ในคณะนี้
ก็มีพลเอกไพบูลย์เป็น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 ผอ.ศูนย์
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เอ่อเนี่ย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 ยังสงสัยอยู่
ก็คงจะไปคุยกับท่านนายกให้ชัดเจนว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยจะตั้งตรงเนี้ยกับชุดเดิมที่มีอยู่เนี่ยจะเคลียร์กันให้ชัดเจนว่าจะเป็นยังไง
ยังสงสัยอยู่ จะตั้งเพื่อและ
ตั้งเพิ่มหรือยังไง
คณะกรรมการที่ตั้งเนี่ยมันจะขึ้นตรงกับคสชนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลไกซ้อนกลไกของรัฐบาลเข้าไปหรือเปล่า
อืม
เอ่อจริงหรือไม่
ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวบ่ายๆวันนี้ก็คงจะชัดเจน
ใช่แล้ว เดี๋ยวคงจะมีข่าวกันออกมานะคะสื่อน่าจะได้ติดตามเรื่องนี้นะคะ
นะฮะนะฮะ นะฮะ นะฮะ
อืม
ส่วน นางสาวยิ่งรักษณ์ชินวัตรจะขอไปนอกเดือนมกราคมจะพาลูกไปเที่ยวอีกรอบภาษาคนมีกระตังสิบวันรวดนะครับ
ปีใหม่ไงหยุดยาว
นี่ผมสงสัยก็วันที่เก้ามกราเนี่ยจะมีการเปิดคดีถอดถอนนายกยิ่งลักษณ์ในสนช
อืม
แล้วขอไปในจังหวะไล่เลี่ยกันหรือในห้วงเวลาเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
อืม
มันดูแปลกๆขณะเดียวกันแหล่งข่าวผู้ผู้ใกล้ชิดนางสาวยิ่งลักษณ์ถ้าใกล้ชิดจริง
อืม
คุณเอาเรื่องนี้มาปล่อยทำไม
อืม ช่วงจังหวะที่กำลังร้อนๆเรื่องนี้อยู่ด้วยนะ มีเหตุผลอะไร
เอาเรื่องนี้มาปล่อยทำไม
มีเหตุผลอะไร
เออ
หวังอะไร
ไม่รู้สิ
หรือยังไง
ไม่รู้ไม่รู้ จะเข้าตัวแอตแทกหรือจะท้าพิสูจน์ กับพลเอกประยุทธ์ที่เพิ่งให้สัมภาษณ์ ย้อนกลับไปนิดหนึ่งมีข่าวว่า นายกปูไปให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ซึ่งแรงพอสมควร
อืม
นักข่าวก็เอาสิ่งที่เขาบอกว่านายกปูให้สัมภาษณ์ไปถาม นายกตู่
ค่ะ
นายกตู่ก็ระเบิดเถิดเทิงออกมาตามสมควรแต่ด้วยเสียงอันเยือกเย็นๆนะ
เออ อา เช่นเคย เช่นเคย
เช่นเอ่อ เช่นไม่รู้ ถ้า
ให้หยุดให้สัมภาษณ์อืม
ถ้าชอบพูดกันนักประเดี๋ยวไม่ต้องไปเมืองนอกอะ
ถ้าขอไปเมืองนอกไม่ได้
อยู่เมืองไทยนี่แหละ
อืม
อยากพูดพูดในเมืองไทยไม่ต้องไปพูดเมืองนอก
เออ
<laughs> สองถ้าก่อให้เกิดผลกระทบปั่นป่วนวุ่นวายนักสับสนนัก
อืม
ประเดี๋ยวจะสั่งเอ่อสั่งห้าม
อายัดทรัพย์ ห้ามทำธุรกรรมทางการเงินโอ้
ห้ามทำธุรกรรมทางการเงินก็แปลว่าอายัดทรัพย์
อันนี้จะหนัก ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วอยู่ๆมาเช้าวันนี้แหล่งข่าวผู้ใกล้ชิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรปล่อยข่าวว่าจะขอไปเมืองนอกเอ๊ะ
มาออกทำไมในช่วงจังหวะนี้
และบังเอิญบังเอิญไอ้ต้นเดือนมกราคมเขาจะเขาจะมีการเปิดคดีถอดถอน คุณยิ่งลักษณ์ในสนชอยู่แล้วด้วย
เป็นประเด็นให้คนได้วิจารณ์กันอีกนะ
ผม ทำใจกลางๆหนึ่งผู้ใกล้ชิดนางสาวยิ่งลักษณ์จริงๆ
อืมหรือ
หรือสองมีใครบางกลุ่มปล่อยข่าวเพื่อกระทำอะไรบางประการ
อืม
บางประการนั้นก็คือแน่ๆไปกระทำกับยิ่งลักษณ์นั่นแหละ
ค่ะ
เอาแค่นี้พอไม่ต้องเปิดคลิปพอนะพอนะ
อ่ะ พอเนาะ
เบรกนะ
ไปพักกันดีกว่าค่ะ
กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครั้งแรกว่า จะพูดถึงรองโฆษกไก่อูพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิด
อืม แก้วกำเนิดค่ะ
แต่ผมเปลี่ยนใจแล้ว
อืม
แค่นี้ แค่นี้ก็แทบไม่กล้าเดินออกจากบ้านแล้ว ระหว่างทางนะจอดมันเยอะ
อืม
เอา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 มาอีกเรื่องดีกว่าโอ้เดี๋ยวเวลาจะไม่พอ
อ่ะมาที่อีกเรื่องหนึ่ง ค่ะมาอีกเรื่องหนึ่งกัน ค่ะ
ตั้งใจเลย ก็คงรู้กันนะครับ ว่าสนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ผ่าน กฎหมายใหม่
ค่ะ
มาหนึ่งฉบับ
อืม
กฎหมายฉบับนั้นก็คือพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ค่ะ
สาระของมันเนี่ยเป็นเรื่องของการลดภาระของผู้ค้ำประกัน
อืม
จำได้ไหมครับ ก็คงจำกันได้นะครับและหลายคนก็เป็นเป็นประสบการณ์ตรงของหลายๆคนนะฮะ
อืม
เวลาที่คุณฟังคุณผู้ชมไปค้ำประกันหนี้ใครเนี่ย เวลาไอ้คนเป็นหนี้โดยตรงเนี่ยมันมีปัญหา
อืม
ไอ้เจ้าหนี้เนี่ย <laughs> มันเลือกที่จะมา เช็คบิลคนค้ำประกันหนี้ก่อน
ต้องมารับผิดชอบแทนอืม
หรือ ไอ้ลูกหนี้เนี่ยมันเบี้ยวมันหนีมันจ่ายไม่ไหว
ก็ไปไล่บี้กับคนค้ำ
มันอะไรต่อมีอะไร เจ้าหนี้ก็จะข้ามมาเช็คบิลผู้ค้ำประกัน
คนค้ำประกัน มาไล่บี้กับคนค้ำประกัน
และหลายเรื่องมันก็ไม่เป็นธรรมหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ
ใช่ กับคนที่ไปค้ำประกันให้นะคะ
ดังนั้นสนชก็ได้ผ่าน บังคับใช้เป็นกฎหมายแล้วนะ
อืม ผ่านสนชแล้ว
จะมีผลบังคับใช้ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกประมาณ
วันที่เจ็ด
สามเดือนข้างหน้า
วันที่เจ็ด
ใช่ไหม
ค่ะ
อีกสามเดือนข้างหน้านะ
เจ็ดกุมภาห้าแปด
นะฮะ
อืม
สาระของ อีกครั้งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับ
แพ่งและพาณิชย์นะคะ
สาระของมันก็คือลดภาระของผู้ค้ำประกัน
อืม
โดยไม่ต้องรับผิดกรณี ลูกหนี้ผิดชำระหนี้จากเดิมต้องรับผิดชอบหนี้แทน
อืม
ผู้เป็นหนี้
ค่ะ
โอ้โหเท่านั้นเองวุ่นวายกันทั้งวงการแบงก์เลย
อืม
วุ่นวายกันทั้งวงถ้าถ้าแบงก์เจ้าหนี้ไปไล่เบี้ยกับผู้ค้ำประกันหนี้ไม่ได้
อืม
ต่อไปนี้ผมไม่ปล่อยเงินกู้หรอก
ใช่
ถูกไหม
เพราะเท่ากับจริงๆไม่ต้องมีค้ำประกันก็ได้ เพราะมันไล่บี้ไม่ได้ ใช่ไหมคะ
ถูกไหมล่ะ
อืม
ถูกไหม
แล้วจะมีผู้ค้ำประกันมาทำไม
ขณะนี้มันก็วุ่นวายกันไปหมดเลยนะฮะและไอ้ความประหลาดของไอ้ร่างกฎหมายฉบับนี้มันอยู่ตรงนี้ครับไอ้กฎหมายทุกฉบับมันต้องมีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติ
ค่ะ อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นกฎหมาย
เช่นพระราชบัญญัติขนส่งทางบกก็จะมีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติขนส่งทางบกก็จะต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมดังนี้เป็นต้น
ใช่ ใช่ใช่
ดังนี้เป็นต้น
อืม
พระราชบัญญัติฉบับพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็เช่นกันก็
อืม
มีผู้รักษาต้องมีผู้รักษาการตามพระบัญญัติ
ค่ะ
พลิกดูเนี่ยหลายคนก็อึ้งทึ่งและก็เสียว
อืม
ผู้รักษาการเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
อืม
วันเมื่อสองวันก่อนผมได้เจอเจอพลเอกชัดชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ได้เจอโดยตรงนะฮะก็ได้ถามไถ่กันหลายเรื่องก็มีเรื่องนี้ด้วย
อืม
ว่าเอ๊ะ เขาแก้กฎหมายไอ้เรื่องการค้ำประกันไอ้เรื่องผู้ค้ำประกันนี่มันไปเกี่ยวอะไรกับกระทรวงพาณิชย์ทำไมเอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปเป็นผู้รักษาการตามกฎหมายฉบับนี้
อืม ตามกฎหมายฉบับนี้ อืม
มันเป็นเรื่องของกระทรวงการคลังไม่ใช่หรือ
อืม ถ้าโดยตรงนะ ตัวกฎหมายก็น่าจะไปคลัง
พลเอกชัดชัยส่ายหน้า ส่ายหน้าแล้วก็หัวเราะเบาๆในในลำคอ
อืม
โอ้ยวุ่นวายคืออย่างนี้ พลเอกชัดชัยก็เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของกฎหมายฉบับนี้นะ
ค่ะ
เออเล่าว่า ไอ้เจ้าร่างกฎหมายฉบับนี้มันไม่ใช่ของคสชไม่ใช่ของรัฐบาลคสชด้วย
อ้าว
มันเป็นร่างกฎหมายเก่าๆของรัฐบาลเก่าๆที่มันตกค้างมา
อ๋อ
วันหนึ่งในช่วงสามเดือนแรกของคสชซึ่งยังไม่มีรัฐบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งกฤษฎีกา วันหนึ่งกฤษฎีกาก็ ไปควักเอากฎหมายฉบับเนี้ย
อืม
เดินมาบอกกับคสชมันมีกฎหมายค้างอยู่นะ
อืมให้พิจารณาดำเนินการ
กฎหมายฉบับนี้ดีนะ
อืม
กฎหมายฉบับนี้เป็นการให้ความเป็นธรรมกับผู้ค้ำประกันนะ
อื
กฎหมายฉบับนี้มันอยู่ในซีรีส์อยู่ใน concept ของการอะไรอะ ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมในสังคมนะอะไรประมาณนั้น ฉวยจังหวะผลักดันต่อนะคสช.จะไปรู้อะไรคสช.เมื่อเห็นกฤษฎีกาเข้ามาหยิบเอากฎหมายเก่าๆหนึ่งฉบับซึ่งที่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 จริงเขาก็ทำเรียบร้อยแล้วนะ นะฮะ หยิบมาเสนอแล้วบอกว่าดี ทหารก็เมื่อกฤษฎีกาบอกว่าดีอ่ะดีก็ดีงั้นเสนอเลย
เออก็ดี ก็ดำเนินการสานต่อให้จนส่งไปสนช
ปรากฏว่าเมื่อส่งมาที่สนชสนชเนี่ยหวังดีฮะ ก็นึกว่าก็นึกว่าเป็นเป็นร่างกฎหมายของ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 คสชฮะแต่จริงๆเป็นร่างกฎหมายของรัฐบาลเก่า
รีบพิจารณา คำสั่ง คสช ตกค้างมาเดิมก็เร่งพิจารณาให้
กฤษฎีกาหยิบมายัดใส่มือคสช สนชก็ดีใจหายผ่านมันสามวาระรวดเลย
อืมรวดเร็วไง
เออ
เพราะเห็นเป็นกฎหมายค้างไงแล้วส่งมาจากรัฐบาลคสช
ทีนี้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 อ่ะพอผ่านสามวาระรวดคราวนี้มันต้องหารัฐมนตรีที่เป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้เอาใครดีวะเออ
หวยไปตกที่รัฐมนตรีว่า กระทรวงพาณิชย์
เชื่อหรือไม่ นักกฎหมายเต็มสนช
อืม
นักกฎหมายเต็มสนชนะ
ค่ะข้าราชการก็มีด้วยนะ อืม
ปรากฏว่าสนชเนี่ยเออเอาใครมาเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ดี นะสนชก็เหลือบไปอ่านรายชื่อของกฎหมายฉบับนี้อีกทีเขาบอกว่าพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ คือไอ้กฎหมายไอ้ไอ้ไอ้กฎหมายค้ำประกันหนี้เนี่ยมันเป็นหมวดหนึ่งอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
พาณิชย์ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์
เมื่อเป็นพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีคำว่าพาณิชย์
คนกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็เลยคิดว่ากระทรวงพาณิชย์ ก็เลยคิดว่ากระทรวงพาณิชย์
เมื่อมีคำว่าพาณิชย์งั้นเอารัฐมนตรีพาณิชย์ไปรักษาการตามกฎหมายฉบับนี้เลยโอ้โห
ผ่านมาได้ยังไงอ่ะ
ผมหัวเราะคลืนบอกนักกฎหมายทั้งสนชประธานอาจารย์พรเพชร
อืม
รองประธานสุรชัยนั่นก็นักกฎหมายรองประธานอีกคนหนึ่งพีศักดิ์พอจิตนั่นก็นักกฎหมาย
อีกเยอะนะอีกเยอะ อืม
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วผ่านมาแล้วด้วย
โอ้พลเอกชัดชัยพลเอกชัดชัยบอกว่าผมก็เพิ่งผมก็เพิ่งมารู้ตัวตอนที่เขาเอากฎหมายผ่านเรียบร้อยแล้วมายัดใส่มือผมบอกว่าท่านรัฐมนตรีต้องรักษาการตามกฎหมายฉบับนี้ผมอ่านกี่ทีกี่ทีพลเอกชัดชัยบอกมันก็ไม่เกี่ยวกับผม
ผ่านมาเรียบร้อยมาให้ดู
ผมเจอคุณสมหมายภาสินมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถามคุณสมหมายคุณสมหมายบอกเออก็ใช่ไม่เกี่ยวกับพาณิชย์มันต้องคลัง
มันต้องคลัง
เออ
หรือมหาดไทยหรือยุติธรรมหรือแบงก์ชาติเขาบอกมีสี่หน่วยงานที่น่าจะเกี่ยวข้องซึ่งไม่มีกระทรวง
เออ เออ นี่คือที่มานี่คือที่มาพอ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 มีข่าวว่าอาจารย์ใหญ่ตู่พอมีข่าวว่าอาจารย์ใหญ่ตู่สั่งทุกกระทรวงทบวงกรมและแม่น้ำทั้งห้าสายจะต้องมีผลงานเป็นของขวัญปีใหม่
อ๋อ
สนชต้องเร่งกฎหมายร้อยฉบับสองร้อยฉบับสามร้อยฉบับพันฉบับ ผมนี่เสียววาบเลยนึกถึง กรณีศึกษา พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยเรื่องของการลดภาระผู้ค้ำประกันนี่
อืม คิดแล้วก็ขำ
จบ
<laughs> จบข่าวจริง
สนชนี่สุดยอดเลยอ่ะ
ๆอืม
ทำได้ยังไงอ่ะ
อืม อ่ะ
นี่เป็นเรื่องจริงนะพลเอกฉัตรชัยเล่าให้ผมฟังพลเอกฉัตรชัยเล่าไปหัวเราะไปผมก็หัวเราะตาม
อืม
เอาเอาเอาแม่มันมีที่เด็ดที่ที่เด็ดที่ขาดเวลาไม่พอวันจันทร์วันจันทร์ไม่พลาดทันไหม
อืม
วันจันทร์ทันไหม ฮะ
อ่ะได้ได้
ได้ได้ได้โอเคเอาเอาเอาวันนี้
อืม ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี